สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกพี่น้องผองเพื่อน ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้พระมหานำเอา พระ สมเด็จวัดระฆัง เป็น บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิ์นะครับ เป็นพระในยุคปลายช่างหลวงสิทธิ์เนี่ยเราจะเห็น ซุ้มระฆังท่านนี่จะอวบใหญ่อย่างนี้นะเพื่อนสมาชิก เรามาคุยกันแบบผ่อนคลายสบายๆนะครับวันนี้ วันหยุดของหลายๆท่านนะครับ คือถ้าเราเห็นบล็อกพิมพ์ของ ช่างหลวงวิจิตร ช่างหลวงสิทธิ์ ช่างหลวงวิจารณ์เนี่ย พุทธศิลป์ต่างกันนะเพื่อนสมาชิก พ่อใหญ่มหาเคยเอามาเปรียบเทียบให้ดูแล้วหลายหลายครั้งนะ คลิปนี้ถ้าจะพูดก็จะซ้ำความเดิมก็เอาแบบสบายๆผ่อนคลายคุยกันจิบกาแฟยามเช้าๆดูเรื่องเล่า พระสมเด็จไปด้วยกันนะ แต่ว่า เราจะเห็น พิมพ์ทรงเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆถ้าเราเห็นเส้น บังคับพิมพ์อย่างเงี้ย ชัดเจนอย่างเงี้ยต้อง ถ้าพวกเล่นพิมพ์ก็บอกเลยว่านี่องค์หลวงวิจารณ์ องค์หลวงวิจารณ์เราจะเห็นเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย ชัดเจนอย่างนี้นะ แล้วองค์หลวงวิจารณ์เนี่ยซุ้มระฆังเนี่ยเขาจะเรียวงามอ่อนช้อย อ่อนช้อยชะมดชะม้อยเหมือนผู้หญิงว่าอย่างนั้นนะ แต่ถ้าหากว่า อวบใหญ่เพื่อนสมาชิกดูพระสิครับดูล่ำเห็นไหม องค์นี้ล่ำเลยนะ อวบใหญ่ ล่ำ ก็ ท่านละหลวงศิษย์นะ แต่ในยุคปลายเนี่ยเป็นการผสมผสานกันนะ บางท่านก็บอกว่าหลวงวิจิตรหลวงศิษย์เป็นศิษย์ของหลวงวิจารณ์อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ศิษย์กันและกันหรอกครับ และบางคนก็บอกว่าองค์หลวงวิจิตรเป็นพระยุคต้นองค์หลวงศิษย์ยุคกลางองค์หลวงวิจารณ์ยุคปลายอันนี้ก็ไม่ใช่นะ ทั้งสามท่านมาในยุคปลายหมดนะเพื่อนสมาชิก แต่ว่า องค์นี้พุทธศิลป์เนี่ยเป็นการผสมผสานเราจะเห็นว่า คงนำเอารูปแบบขององค์หลวงศิษย์ก็คือซุ้มระฆัง นำรูปแบบขององค์หลวงวิจารณ์มาก็คือนี่แหละครับ เส้นบังคับพิมพ์ เพราะองค์หลวง ศิษย์เนี่ยเขาจะไม่มีเห็นเส้นชัดเจนอย่างนี้นะ อันนี้เล่าสู่กันฟังถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใด ฟังพระมหาพูดอยู่ก็จะงงๆนะท่านลองเข้าไป ศึกษาเพิ่มเติมได้ใน ช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละครับ ท่านอยากรู้อยากฟังเรื่องราวอะไรก็เข้าไปเสิร์ชได้นะ ดูซุ้มระฆังแล้วก็มาดู ฐานเห็นไหมครับ ฐานหมอนรองสิงห์ก็จะคมคม ลึก เป็นร่องตรงกลางเล็กน้อยเนี่ย เพื่อนสมาชิกดูฐานสิงห์เป็นไงครับฐานสิงห์เนี่ย ฐานสิงห์เนี่ยสวยงามนะครับ เราจะเห็นปลายพระบาทเนี่ย ถ้าเราดูองค์ ครูเอื้อเนี่ย อนุมานได้เลยนะครับว่า ท่านคงดู ดูแบบนั้นแหละครับนี่ ปลายพระบาทเนี่ยตรงกับมุมข้อศอกแขนตรงนี้นะครับ หลายท่านจะดูอย่างนี้ถ้าตรงนี้เขาจับเลยนะครับ ปล่อยไม่วางเลยแล้วก็จะเห็นซุ้มระฆัง แล้วก็จะมีปลายเนี่ย เส้นมะครับพิมพ์ลงมาลงมาแล้วก็มาจมหายระหว่างแขนนี่นะครับ เรียกว่าจมลงไปคอยลงมาแล้วก็จมหายไปเลยนะเห็นไหมครับนี่ ถ้าของเลียนแบบเนี่ยก็จะเห็นการตัดนะ ตัดมุมตัดเผือกเลยนะ เห็นชัดเลยนะ ติดเป็นสันติดซุ้มระฆังเลยนะแต่ว่าองค์ของแท้เขาเนี่ย เขาจะค่อยๆมาแล้วก็มาจมหายไหมลักษณะการจมเพื่อนๆ แล้วจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือถ้าเราไม่สังเกตเราก็ไม่รู้นะ เพื่อนสมาชิกเป็นจุดจ่ายตังของครูบาอาจารย์หลายท่านเลยนะ แต่พ่อใหญ่มหาก็บอกหมดเลยครับอันไหน ได้ยินมาได้ฟังมาเนี่ย จิละดังได้สดับมาเนี่ยโอ้เล่ามาให้หมดแล้วก็บอกเพื่อนสมาชิกด้วยอย่างเงี้ย อันนี้เป็นตัวอย่างเห็นไหมครับยาวมายาวมาแล้วก็มาจมลักษณะการมุดหายลงไปในเส้นเนี่ยนะ เดี๋ยวจะให้ดู กล้องขยายจะเห็นชัดนะ แล้วก็ลักษณะ เพื่อนสมาชิกดูเส้นนี้เห็นไหมครับ เขาจะแหว่งขึ้นเล็กน้อยนะเพื่อนสมาอันนี้ไม่ตรงนะเห็นไหมถ้าดูดีๆนะครับ เส้นนี้เขาจะไม่ตรงเกินไปนะไม่ตรง ตรงกลางเนี่ยเป็นการเผยอขึ้นเล็กน้อยนะ ถ้าไม่สังเกตไม่รู้นะเพื่อนสมาชิกต้องเผยอขึ้นเล็กน้อย บ่งบอกถึงแท้เลยแหละแท้ องค์เป็นเจ้าของพิมพ์นี่เลยนะ นี่คือด้าน หน้าพอมาด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านข้างนี่คือด้านหลัง ด้านหลังเขาจะไม่ไม่ไม่เป็นคมสันเลยทีเดียว เขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ บินบินออกมาอย่างนี้นะครับ รอยปิรอยแตกออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูแบบ กล้องขยาย ใกล้ๆนะครับ จะให้ดูดูจุดนะ เรียกว่าจุดจ่ายตังของหลายท่านนะเพื่อนสมาชิก พ่อใหญ่มหานำบอกไปแล้วนะจุดจ่ายตังของพระสมเด็จที่ เซียนใหญ่เขาจ่ายตังกันเป็นยังไงเพื่อนสมาชิกท่านใดยังไม่เคยฟังไม่เคยดู search ได้นะ เผื่อไว้เป็นองค์ความรู้นะเพื่อนสมาชิกนะ เรียกว่าจุดจุดจ่ายตัง จุดจ่ายตังของหลายๆท่านนะ แต่เขาไม่บอกกันหรอกนะ พ่อมหาบอกไปแล้ว <laughs> เพราะว่า คนที่เขาบอกคือคนที่เขาไม่มีผลประโยชน์ที่เขาไม่ได้ขายพระนะ คนที่เขาขายพระเนี่ยเขาไม่บอกกันหรอกนะ พระมหาบอกไปแล้ว เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูดูลักษณะการมุดการจมหายนะเห็นไหม อย่างนี้นะครับ คือเขาจะไม่คือเขาจะไม่ลงแล้วเป็นสันนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยที่พระมหาบอกไว้เมื่อกี้เนี่ยเขาจะมาเห็นไหมครับ มาก็จะมุดหายไปเลยเห็นไหมครับมานะมุด มาแล้ว เหมือนลงลงเนินนะ ลงเนินไต่ระดับมาแล้วก็จมหายไปเลยนะ เพื่อนสมาชิกดูด้านในเป็นไงครับเนี่ย เนี่ยด้านในซอกแขนนี่ลึกนะองค์เนี้ยซอกแขนลึก ที่สำคัญเพื่อนๆดูเม็ดนี้นะ เม็ดนี้ใสเป็นแก้วเลยนะเนี่ย ให้ดู ให้ดูแบบ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเกตเห็นไหมครับ ตกท้องช้างนะ ยุบไปหาพื้นพระเนี่ยนี่พื้นพระแล้วก็ สะบัดผิวล่องลอยพาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไป เรา ดูกันแบบใกล้ๆตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เป็นคล้ายๆกับเป็น พ่อจะมาหาเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับใสเป็นแก้วเลยนะ ต่างกับเพื่อนนะเม็ดนี้ ที่พระยมหาชี้อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยสุกนะครับองค์นี้ เรามาดูด้านข้างกันนะครับ เพื่อนสมาชิกจะเห็นว่าร่องรอย การปริออกเห็นไหมครับ เป็นคลื่นเลยนะ ปูนเปลือกหอยสุกก็คือเอาไปเผาก่อนนะ องค์นี้เป็นปูนเปลือกหอยสุกนะ เอาไปเผา แล้วก็ผสมลงเป็นมวลสารเราจะเห็นเม็ด เราเห็นเป็นเม็ดพระธาตุ ดังกล่าวมาในใสเป็นแก้วอย่างนี้นะครับแล้วก็ขุ่นมัว เหมือนน้ำข้าวอันนี้เรียกว่าก้อนผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัทมัง ผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับ ความงามเราก็จะเห็น แร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ เราดูดีๆแร่ธาตุกายสิทธิ์เนี่ย โหนกนูนขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยเป็นเม็ดๆเลยนะ เป็นเม็ดเล็กๆในเม็ดใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ สูงมากนะลึกมากนะ แล้วก็เป็นคลื่นเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เป็นคลื่นเลย ดินหลักเมืองเขียวๆนี่นะครับ เรามาดูพระสอนี่เป็นลำเลยนะพวกนี้เพื่อนสมาชิกดูสิครับ พระสอนี่เป็นลำเลยนี่คือพระพักตร์นะครับ เราดูซุ้มระฆังอวบใหญ่นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้เลยนะครับ ดูความงามของท่านนะครับ ปูนเปลือกหอยสุกเนื้อ อย่างนี้เราดูในเนื้อขาวเป็นสำลีเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เราดู สนิมน้ำหรือสนิมเหล็กนี่แหละครับ สนิมน้ำหรือสนิมเหล็กที่เกิดขึ้นเนี่ยเกาะกินในเนื้อพระ ดูแล้วงามคลาสสิกมากนะครับ องค์นี้ เพื่อนสมาชิกเห็น องค์นี้ใช่ไหมครับเม็ดเขียวเนี่ยเป็นเม็ดหยกนะ ดู ดู เนื้อดูก้อนมวลสารเห็นไหมครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเหมือนกับ เนื้อเน่านะครับเนี่ย เป็นจุดๆเป็นเม็ดๆเป็นก้อนๆเป็นไตๆหลบอยู่ด้านในอ่ะ นี่ก็คล้ายกับฟองเต้าหู้หรือ ก้อนเมฆนะที่ก่อตัวฝนกำลังจะตกเนี่ยอย่างเงี้ย ชัดเจนสวยงาม เนี่ยเราจะเห็นเป็นเหมือนกับ ก้อนผงพุทธคุณที่เราเรียกนะครับเนี่ย ดินหลักเมือง ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสระดินหลักเมือง เราดู ด้านหลังนะครับ ความงาม เราจะเห็นเป็น ขาวขาว เรื่องเหลืองอย่างเงี้ยนะครับข้าวน้ำมันตังอิวนะครับ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆอย่างเงี้ย เพื่อนสมาชิกก็ค่อยๆศึกษาดูนะครับ ให้ดูช้าๆความงาม เราดู ด้านหลังแล้วมาดูด้านข้างกันนะครับ ให้ดูช้าๆดูเม็ดแดงไปดูเม็ดดำเนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับเนี่ย เม็ดแดง พระสมกอกำแพงนี่คือเม็ดหยกนะครับ เม็ดแดงนะครับเม็ดนี้เม็ดแดง โบราณเรียกว่าบ่อน้ำตานะครับ เพื่อนสมาชิกเห็น เม็ดนี้ไหมครับนี่นี่เขาเรียกว่าเนี่ยเม็ดดำเนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดแดง เราจะเห็นเยอะนะครับเนี่ยนี่คือ เม็ดพระธาตุนะครับ ก้อนผงพุทธคุณเม็ดดำ ดูอีกข้างนะครับ ศึกษาร่วมกันนะครับเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูก้อนนี้นะครับเป็นก้อน ผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัทมังผงอิติเจผงตรีนิสังเหนะฮะเนี่ยก้อนเนี้ย งดงามสวยงามนะครับ เพื่อนสมาชิกดูนี่นะครับนี่คือ หยกนะครับเม็ดหยก ดินสอพองเหลืองเห็นไหมครับนี่ ดินสอพองเหลือง หลุมดวงจันทร์ เขาก็เรียกนะ พิมพ์ใหญ่ชายจีวรบาง ขอให้เพื่อนสมาชิก ทุกท่าน โชคดีนะครับ เราแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน สวัสดีครับ